ไป
ไปไหนต่อ
เราจะไป เขาเรียกว่าจะไปอาบน้ำตก เพื่อธาตุขันธ์ในตัวแล้วก็กายสังขารของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวังสาหร่ายนะคะ และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือ ขึ้นเขาเพื่อเดินไปน้ำตกนะคะ และคุณลุงบอกว่า อ๋อ เดินไม่ไกลจากตรงนี้หรอกลูกไม่ไกลมากเท่าไหร่ นี่ เดินมาแบบไม่ใส่รองเท้าด้วย เป็นไงล่ะ
กี่กิโลแล้วตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ20โลแล้ว
มีหนามนะ อย่าเหยียบเห็ดขำนะ
ทำไมอ่ะ
เห็ดอะไรพี่เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดขำ
ครับนี่นี่นี่เหยียบเห็ดขำนะระวังนะ
เห็ดขำ
เหยียบแล้วมันจะขำ
แล้วเราอะเหยียบปะน่ะ
ผมไม่ได้เหยียบผมใส่รองเท้า
อ๋อเหรอแล้วทำไมขำไม่หยุดเลยวะน่ะ
Nope. ค่อยๆนะครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรไม้ยิงควัน
ไหน
อย่าเผลอหยิบนะ
หยิบแล้วเป็นไง
แล้วมันจะยิงควันฮะ
อะไร
ไม้ยิงควันเอาลองดูดิ
ไหน
อย่าไปหยิบนะ
พี่ตลกละเออตลกแล้วใครก็ยิงฟังยิงฟังกัน
ใครอย่าหยิบนะ
อ่ะพี่ลองพี่ลองเนี่ย
ใครจะบ้าแล้ว
อันนี้ผมจะแนะนำอันนี้มันคือหินขาถ่างนะครับ
หินขาถ่าง
ห้ามเหยียบนะ
ห้ามเหยียบ
ผมจะลองเหยียบให้ดู แต่เฟิร์สจะเหยียบนะ เหยียบจบเลยนะ หินขาถ่าง
ไหน เฟิร์สระวังนะอย่าไปเหยียบนะ
อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะ
บ้าพี่อาร์ตตลก
อย่าเหยียบ
อันนี้ใช่ปะ บ้าพี่
อย่าเหยียบ